ไปขี่วิ่งงานมันก็ไม่ได้วิ่งงานหนัก
สวัสดีครับเราจะมาใส่
ก็ได้อยู่ ไม่ต้องเอานานหรอกสัก
ลูกปืนปลายเกียร์ครับผมของ
ปีกว่าก็พอ
Toyota Revo เราใช้บล็อกเบอร์
เพราะเวลาหมด ประมาณปีกว่าผมก็บอกให้หามาใหม่แล้ว
24 ครับผม เนี่ยจะพอดีกับลูกปืนเลย
แต่ส่วนมากต้องเล่นยางประเทศนอกให้ถึงคนนะ
เราก็จะใส่ตรงนี้ แล้วก็จะตอกเข้าไปนะครับผม
แต่ตัวนี้น่าจะเป็นยางรถแข่งคิดว่า
เพียงเลย
ใช่ยางรถแข่ง
เพราะว่ารถพวกแข่งไง
ไปกันดีครับ
มันเป็นยางต้องเขา ต้อง ที่เขาเวลาเขาจะแข่งเขาจะเผาก่อนอ่ะ
นี่ยางพวกนี้นะ
เพราะเนี่ยหน้ามันทำหน้าเหมือนหน้ายางรถบรรทุกอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
บอกตรง
แต่มันเป็นยางรถแข่ง ยางประเทศนอก ยางรถแข่ง แต่ไม่ขี่นิ่มนะไม่สายไม่อะไรนะสบาย บรรทุกของก็สบายอยู่มันไม่สายหน้าสายหลังมันเป็นรถแข่งรถแข่งมันก็ใช้เครื่องหนักอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม ผมไปรู้ร้านแกกี่ปีแล้ว3
เราต้องดู
ปีแล้ว
อย่าใ
เวลาได้ยางก็บอกให้แกหา
ห้มันเอียงครับผมฝั่งนี้จะสูงหน่อยแล้วก็
แกก็จะหายางดีๆให้
ออกน้ำหนักฝั่งนี้หน่อย
ยางที่ผมซื้อมาปีก่อนปีที่ผมซื้อมาปีที่ว่าไม่ได้นี่มามันจะหมดมาปี7 เดือนมันไปเปลี่ยนใหม่มาซึ่งนั้นมันก็ได้ประมาณเกือบปี9 เดือนเหมือนกันนะเกือบ2วันน่าได้มา
ทำไมสูงจังเลย
นี่ก็เปลี่ยนซึ่งนี้มาใหม่อีก พอเราวิ่งงานมันวิ่งตลอดมันก็เอาแบบนั้นถ้าเปลี่ยนมือแรกเลยมันก็สูงไง
พี่วิ่งแล้วครับผม
ไม่ค่อยเข้าวะ
ได้
วันหนึ่งได้รายงานแล้ว
ไม่เข้า
ส่วนมากวิ่งงานนอกอะพี่
อ๋อ
อยู่กรุงเทพผมอยู่กรุงเทพนะ
ไม่เข้า
ใช่พี่ชายผมอยู่นี่เนี่ย พี่ชายที่เรียกไอ้รถกระบะคันดำสูงเลยไหม
อ๋อเออใช่หน้าเหมือนกัน
เออนะพี่ นั่นแหละพี่ชายผมนะ นี่ก็ซื้อบ้านอยู่ข้างในเนี่ย นั่นแหละพี่ชายผมนะ
อ๋อตรงแล้วทีนี้
ตอนนี้ผมอยู่ในกรุงเทพไม่ได้ออกมา
โอ้โห
น่าจะอีกสัก
พูดเลย เราเล็งไม่ตรง
3-4 เดือนแล้วก็มาอยู่นี่แล้ว ก็จะไปติดตู้ทึบไงพี่งานบริษัทของพี่
เขาเป็นงานเกี้ยงไง
ได้ กำลังจะออกมา อีก3 เดือนก่อนไป
โอเค
อยู่กรุงเทพมันเช่าแจ้งออกไม่ได้ มันต้องได้คืนประกัน 6,000 เนี่ย
เช็ดบล็อก
ก็ต้องไปจ่ายเดือนนี้แล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่แจ้งออก
เช็ดบล็อกแล้วก็
ก็จะได้อยู่ 6,000 กว่าประกันไป 6,500
ก็ เราใช้บล็อกตีอัดเข้าไปครับผมมันจะมีบ่าด้านในครับผมอัดเข้าไปมันก็จะชนนะครับผม
ไม่จะรีบอ่ะ เพิ่งทำเสร็จใช่ไหม
อัดได้เต็มที่เลย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม
ใช่เพิ่งซื้อ ต้นปี
เออเพิ่งมาทำเสร็จใช่ไหม
มาทีนี้จะใส่หวี
แต่ก่อนบริษัทอยู่ไหน
อยู่ท่าข้าม